มาแล้วนะผมเป็น อี พี ที่สาม กับการ์ดดราก้อนบอลนะครับผม ก็วันนี้เราได้มากี่ห่อมาชมกันครับ นี่ สี่นะครับ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ แล้วก็ซองที่เก้านะครับผม นี่ได้มาทั้งหมด เก้า ซองนะครับผม แล้วก็เก้าซองเนี่ยมันจะมี เจ็ดซองนะผมได้มาหนึ่งสาขานะครับผม อีกสองซองเนี่ยได้มาอีกสาขาหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าเจ็ดซองเนี่ยไอเศษหนึ่งซองที่หายไปเนี่ยจะเป็นการ์ดวิบวับหรือเปล่านะครับผม ก็ถ้าแบบหายไปนะผม แต่เราก็คงไม่รู้ผมว่าที่หายไปเนี่ยมันจะเป็นการ์ดใบไหน โอเคก็เหมือนเดิมนะผม นี่ก็ย้อนความจำแล้วกันนะครับ ตอน อี พี ที่สองเราได้เกลือใช่ไหมครับ ส่วน อี พี แรกเนี่ยไม่เกลือนะผม นี่ได้ใบนี้ก็นะครับผม มา อี พี นี้นะผมทั้งหมดเก้าห่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นกันดีกว่านะครับว่าเก้าห่อที่เราได้มาในวันนี้นะผมจะได้การ์ดวิบวับนะผมหรือเปล่านะผม มาแกะออกจากถุงกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผม แกะมาทั้งหมดเก้าห่อเก้าซองนะผม เหมือนเดิมครับหนึ่งซองมีทั้งหมดสองใบนะครับ มา อี พี ที่สาม อี พี นี้มาเริ่มกันดีกว่านะครับว่าจะได้หรือเปล่านะผมใน อี พี นี้มาเริ่มกันที่ซองแรกขอเป็นเนี่ยเทพเจ้ามังกรผมอวยพรนะผม ในลูกแก้วเจ็ดลูกนะผมขอได้การ์ดดีๆนะผมในกองนี้ผมขอดีๆขอแบบระดับ เอส อาร์ ขึ้นไปนะครับผม มาแกะกันดีกว่านะครับแกะกันดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า มาครับผมใบแรกนะครับ เป็นระดับ N นะผม ใบที่สองนะครับผม ก็เป็น N เหมือนกันนะครับผม มาแล้วนะผม มาอีกแล้วนะครับ ภาพจำยังคงชัดเจนนะครับ สองที่สอง สองที่สองนะครับผม มา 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 ภาพจำชัดเจนซองที่สองใบแรกเป็นระดับ N นะครับผมใบที่สองนะครับ วิบวับมาแล้วนะครับผมวิบวับมาแล้วนะผมแต่ไม่รู้ว่าจะวิบแบบไหนนะขออนุญาตดูตัวหนังสือด้านข้างแล้วกันครับ เป็นสีดำนะครับผมตัวหนังสือสีดำก็ใบที่ได้ก็เป็นตัวนี้เลยครับผม เป็น การ์ด run number ที่ห้าสิบแปดนะครับตัวที่เป็นปริซึมนะผมปริซึมสีดำเนี่ย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับผม ปริซึมสีดำ แป๊บนึงครับต้องไปหาข้อมูลอีกทีว่ามันคือการ์ดระดับไหนนะครับ ตัวการ์ดนะผมที่เป็นโฮโลแกรมนะผมลายปริซึมแบบนี้ครับ ก็จะเป็นการ์ดระดับ R นะครับผมการ์ดระดับ R โอเคมา ก็ได้มาแล้วนะผมถือได้ว่า อ่าไม่เอ็นแล้วกันนะผมมาได้ R มาหนึ่งใบก็โชคดีอยู่นะครับผม มาแกะกันต่อครับ ได้ R มาหนึ่งใบนะผมเปิดซองที่สองมาซองที่สามจะเป็น ระดับสูงกว่าหรือเปล่านะครับผม ใบแรกก็เป็นระดับ N นะครับผมใบ ต่อไปครับ N เหมือนกันนะผมนี่ ซ้ำหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ ซองที่ สี่นะครับผม ซองที่สี่ซองนี้ จะ เป็นยังไงต่อนะครับมาดูกันครับ พลิกมา นี่เป็น N นะครับผม เราจะพลิกมาอีกรอบหนึ่งผมเป็นการ์ดระดับ N นะครับผมนี่ครับ จบไปนะครับ ทำให้เป็นแบบปริซึมแล้วแบบปั๊มธงปั๊มทองก็ได้ครับ มาปริซึมสีดำก็จบกันไปนะครับ ซองที่ห้านะครับผม เปิดออกมา เป็นการ์ดระดับ N แล้วก็ซ้ำนะผม ถัดไปนะครับผม เป็นการ์ด นี่อันนี้ขอบ ขอบ สวยๆนะผมแต่ว่าเป็นสีดำนะผมแล้วก็ด้านหลัง นี่ครับผมเป็นเหมือนปริซึมนะผมสีดำก็เป็นการ์ดระดับ เดียวกันนะผม ก็เป็นการ์ดระดับ R นะผมนี่เป็นโฮโลแกรม ลายปริซึมนะครับ ก็ได้มาแล้วสองใบนี่ มันก็สวยนะครับผมตัวโฮโลแกรมลายปริซึมแบบนี้ มาครับ นี่อย่างน้อยก็ดีกว่า อี พี ที่สองนะครับผม มาแกะต่อนะครับ เปิดมานะผมใบแรกนะครับผมนี่เป็นการ์ดธรรมดา ใบต่อไปนะผม วิบหรือเปล่า อืมธรรมดานะครับ มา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 ขอที่มันแบบเจ๋งๆกว่าระดับ R นะผมขอให้มันเจ๋งกว่านะครับใบนี้ก็เป็นระดับ N นะผม ใบ ที่สองนะผมซองนี้ก็เป็นระดับ N เหมือนกันนะครับ โอ้โหโอ้ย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  ใบแรกเป็น N นะผมใบ ต่อไปครับ เป็นระดับ N เหมือนกันนะครับผมมา สองสุดท้ายนะผม ต้องบอกกันว่าถ้าเอาในใจผม แทบไม่หวังนะครับแทบไม่หวังเลย เพราะว่ามันดูสภาพแล้วก็น่าจะไม่ได้นะครับ หมดหวังนมโอ้โห ท้ายออกมาแบบนี้ก็เป็นระดับ N นะผมเนี่ยเวจิต้า ใบที่สองนะผมมาหลับตาแล้วก็พลิกมาดูนะผม เป็นการ์ดระดับโอเคผมนี่ N N N แล้วก็ N นะผมได้ R มาทั้งหมด สองใบนะผมแบบนี้นะผม ทำไมไม่เป็นแบบปริซึมแบบ ถ้าเป็นปริซึมระดับแบบเป็นปั๊มเงินนะผมก็ จะได้ระดับ ที อาร์ นะผมจะเป็นหายากกว่านี้นะอันนี้ก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์การ์ดหาง่ายนะครับผม ก็ประมาณนี้กับ อี พี ที่สอง อี พี ที่สามนะผมได้มา ก็ทั้งหมดถ้าสรุปทั้งหมดสาม อี พี ตอนนี้ก็ถ้าเป็นแบบ พวกเลเซอร์การ์ดใช่ไหมครับก็ได้มาทั้งหมดอ่าสามใบนะผมก็เป็นระดับ เอส อาร์ หนึ่งใบนะครับแล้วก็ระดับ R มาอีกสองใบ อี พี ที่สี่นะผม ต้องมีต่อนะครับแต่ไม่รู้ว่าอ่าจะได้ของจะเจอของจะเจอแบบเป็นซองอะไรหรือเปล่านะผมก็ เดี๋ยวมาติดตามชมกันใน อี พี ที่สี่แล้วกันนะผมเห็นบางคนเจอแบบเป็นห่อนะผมแต่ว่าผมไปไม่เคยเจอนะผมครบ เคยเจออยู่ตอน อี พี แรกอ๋อ อี พี แรกครับผมอันนั้นคือครบทั้งหมดแปดห่อนะครับผมแต่ว่า อ่า อี พี ที่สอง จะเหมือนได้สอง สองแล้วก็สามส่วน อี พี นี้ผมได้เจ็ดกับสองนะครับผม ไม่รู้ว่าเจ็ดกับสองอันนี้จะเป็นหนึ่งในสองแล้วก็อันนี้จะเป็นหนึ่งในเจ็ดหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้ผมสรุปกันนะครับผมถือได้ว่า ถ้าเอามาทั้งหมด เก้าใช่ไหมเก้า แปด โอ้โห สิบห้า ยี่สิบ ตอนนี้เปิดมาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าห่อนะผมก็ได้มาประมาณนี้ก็ถามว่าคุ้มไหม ก็คุ้มนะผม เปิดมา ยี่สิบ ห่อได้มาถ้าแบบ รวมๆกันสามใบแค่ใบนี้ก็คุ้มแล้วนะผม ก็เดี๋ยวไว้รอติดตามใน อี พี ถัดไปแล้วกันนะครับ เราว่าจะตามหาการ์ดอะไรเพิ่มได้อีกหรือเปล่านะผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเราKhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็มาเป็นกำลังใจในการหาการ์ดกันต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ก็มีระบบสมาชิกนะผมสามารถสมัครสมาชิก เข้ามาเป็นเพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม จะต้องหาเงินนะผมแล้วก็ไปซื้อมาแกะให้ดูกันอีกนะผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ